สวัสดีตอนเช้าวันแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้บุ๋มมาทำลาบหมูค่ะเพื่อนๆ เพื่อความเป็นสิริมงคล ทานลาบเป็นมื้อแรกก็คงจะดีนะคะ อาจจะเป็นความเชื่อเล็กๆน้อยๆที่บุ๋มมีความเชื่อแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆล่ะคะเชื่อแบบบุ๋มบ้างหรือเปล่า วันนี้บุ๋มนำหมูสับนะคะ ไปรวนให้สุกนะคะ ตั้งพักไว้ ต้มหนังหมู ตับหมู ไส้อ่อนหมูนะคะ ให้สุก โดยต้มใส่เครื่องลงไปก็คือต้มใส่น้ำเปล่าค่ะ เหยาะเกลือนิดนึง ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่านะคะ ต้มให้สุกนำมาหั่นซอยตามต้องการเลยค่ะ จากนั้นพอทุกอย่างสุกพักให้เย็นนะคะ พออุ่นๆก็ได้ค่ะ นำมาปรุงรสด้วยพริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ตามรสชาติที่เราต้องการเลยค่ะ ใครชอบรสชาติแบบไหนเผ็ดมากเผ็ดน้อย ใส่ไปได้เลยค่ะ แต่วันนี้ที่บ้านบุ๋มทานกันหลายคนนะคะ มีทั้งคนสูงอายุ มีทั้งเด็กแล้วก็วัยทำงาน ก็เลยทำเป็นรสกลางๆค่ะ ไม่เผ็ดมากนะคะ ใครชอบเผ็ดก็คือมีพริกสดนะคะ ให้แกล้มด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอคลุกเคล้าให้เข้ากัน บุ๋มก็หั่นต้นหอม ต้นผักชีนะคะ แล้วก็เอาไปคลุกค่ะ โรยๆๆๆแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วจากหลังจากนั้นนะคะ ก็ชิมรสดูค่ะ ถ้าชอบในรสชาติแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แต่พอดีบุ๋มว่ามันอ่อนเปรี้ยวไปนิดนึงนะคะ ก็เลยบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวลงไปนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ แล้วบุ๋มก็เอาผักดองนะคะ หรือส้มผักของอีสานนั่นเองนะคะ ที่แช่อยู่ในตู้เย็นออกมาเตรียมไว้ค่ะ เตรียมผักทานแนมกับลาบหมูวันนี้ค่ะ ส้มผักหรือผักดองก็ทำเองทานเองกันที่บ้านนะคะ วันนี้มีผักชีลาว มีแตงกวา แล้วก็มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็ส้มผักค่ะ ที่ทานกับลาบหมู แล้วก็ซดน้ำร้อนๆกับต้มหมูสับค่ะ ต้มแบบอีสานที่ทานกับลาบนะคะ นี่เลยค่ะ ลาบหมูมาแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ต้มนะคะ ไว้ซดให้คล่องคอค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักแหนมค่ะ ที่บุ๋มบอกไปแล้วนะคะ นึ่งข้าวเหนียวใหม่ร้อนๆ ทานคู่กันนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ทานกับพริกได้เลยค่ะ พริกสดก็เอาวางไว้ข้างๆจานนะคะ ไปทานกันค่ะ